พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 62 บ้านนาหัวบ่อบัวหนองเม็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านนาหัวบ่อ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เปิดทำการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 126 คน แยกเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 22 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 65 คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน 39 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 17 คน ดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 13 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาหัวบ่อหมู่ 1 หมู่ 15 บ้านบัวห้วยทราย หมู่ 4 และบ้านหนองเม็ก หมู่ 8 โดยมีนายเทพวิมล โคตตาแสง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ภายในปีการศึกษา 2563 ได้มีกระบวนการบริหารจัดการ แนวทางพัฒนาคุณภาพการศึกษา และผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารจัดการและแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2566 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 62 บ้านนาหัวบ่อบัวหนองเม็ก เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบในการจัดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดี และเป็นต้นแบบสื่อมวลชนศึกษา เอกลักษณ์ โรงเรียนคุณภาพดีมีความรู้สื่อมวลชนศึกษา อัตลักษณ์ นักเรียนเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม จริยธรรม นำทักษะการสร้างความรู้ ผลการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา ด้านการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนมีอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ และสภาพแวดล้อมทั่วไป สะอาดสะอ้าน มีบรรยากาศร่มรื่น เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และการปฏิบัติงาน โรงเรียนมีห้องน้ำ ห้องส้วม พอเพียงกับจำนวนนักเรียน มีความสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีระบบการจัดการขยะที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล โรงเรียนมีโรงอาหาร สถานที่ประกอบอาหารที่รับประทานอาหารกลางวันของนักเรียนที่เพียงพอ สะอาดปลอดภัย และมีระบบน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดถูกหลักโภชนาการ โรงเรียนมีที่ล้างมือ ที่แปรงฟันที่สะอาด ถูกสุขลักษณะชัดเจนและเหมาะสม ด้านความปลอดภัยภายในโรงเรียน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการดำเนินการป้องกันภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการแต่งตั้งเวรยาม ดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน โรงเรียนมีการกำกับดูแลอาคารสถานที่ อุปกรณ์ เครื่องเล่นสนาม ให้มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โรงเรียนมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบาย DMHTT อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตาม การเยี่ยมบ้าน การติดต่อกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน และจัดสวัสดิการต่างๆให้แก่นักเรียน เพื่อดูแลนักเรียนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เช่น ทุนการศึกษา การประกันชีวิต กองทุนช่วยเหลือสังคม เป็นต้นด้านการมีรูปแบบหรือนวัตกรรมการบริหารจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ SBM หรือการใช้โรงเรียนเป็นฐานยึดหลักการมีส่วนร่วมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโดยใช้กระบวนการ PDCA ในการทำงานแบบเป็นขั้นตอนแล้วสะท้อนผลเพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนและจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันได้ร่วมกันวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนด มีการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการที่กำหนดไว้ส่งเสริมให้ครูได้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้สื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมที่สร้างสรรค์และวัดผลประเมินผลตามมาตรฐานตัวชี้วัดการเรียนรู้ของหลักสูตรมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลและสรุปรายงานผลการดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเผยแพร่ผลการดำเนินการต่อผู้เกี่ยวข้องทราบครูได้รับการส่งเสริมการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งด้านการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านผลที่เกิดจากการบริหารจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพ ผลงานนักเรียนในปีการศึกษา 2563 ยังไม่ทราบผลการทดสอบคุณภาพทางการศึกษาทั้ง RT NT และ ONET และไม่มีการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ผลการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาโดยรวมอยู่ในระดับดีมาก ผลงานครู นางนวงจันทร์พันธสา ครูชำนาญการพิเศษ รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประจำปี 2563 รางวัลพฤหัสบดี ประจำปี 2563 จากสกสค นางสาวภัคจิรานรสาร ครูชำนาญการพิเศษ รางวัลครุสดุดี ประจำปี 2563 จากครุสภา รางวัลพฤหัสบดี ประจำปี 2563 จากสกสค ผลงานสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา 2562 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวด Best Practice การจัดการเรียนการสอน สื่อมวลชนศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา กลุ่มลุ่มน้ำโขง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 62 บ้านนาหัวบ่อบัวหนองเม็ก ยังเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้รับการขับเคลื่อนจากคณะนิเทศติดตาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ให้เตรียมความพร้อมสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน แต่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับความยั่งยืนของนโยบายในระดับกระทรวงที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้มีความต่อเนื่อง งานที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภารกิจที่รับผิดชอบจากการปฏิบัติงานตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ พัฒนาตนเอง และพัฒนางานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน อุทิศเวลา มีจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อการทำงาน รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักษาความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ